สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ โกนัยนะครับ มาอีกแล้วนะครับเขาจะมาทำอะไรอีกก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปถามดูกันดีกว่านะครับผมไป นี่ครับผมโกนัยมาอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรโกนัย
ได้ยินข่าวว่าเจ้าจะขายวิเตอร์เด้ผมก็เลยมาเด้
แม่นบ่โอ้ยไหนข่าวมาจากไหนล่ะ
จากเดี๋ยว เห็นว่าเห็นถ่ายรูปวิเตอร์ลงว่าจะขายว่าผมก็เลยมาหาเจ้าแล้วที่เบิร์ดจักบาทแล้วขนาดเจ้า
ขนาดบ่
ครับ
10,000 20,000นี่นะครับ ประมาณ
ราคารถพร้อมกับตกเขาเจ้าจอดรถบ่นี่ ก็เฮ็ดเบ็ดเสร็จพร้อมราคารถก็ประมาณ40,000 กว่าบาท
ครับ
40,000 กว่าบาท
ยังบ่แล้วเลย
เอาเจ้าคือว่าจะขาย18,000
หอนเงินครับ
ปล่อยเงิน
<laughs> หอนเงินอีกแล้ว
ผมต่อไป
เอาจะบาท
13,000ไป
13,000อุ้ยเขาขึ้นไปป่ะเดี๋ยว <laughs> อ่ะต่อเมื่อกี้เขานั่งฟังหน้าบ้านเขา
เอา13,000ไป
13,000โอ้ เอาอย่างนี้เลย
จบกันเลย เอาเลยบ่ล่ะ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> หัวผมมาเล่นซื้อมานี่
อ๋อครับ
แต่อยู่ใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมก็กลับบุรีรัมย์บ่ได้แล้วแล้วดีเขาก็
เอ้าเขาไปให้กลับหรอบ่
ครับเขาบ่ให้กลับแล้วถ้ากลับไปก็กักตัว14
โอ้
มื้อผมก็เลยคิดว่าถ้ากลับไป14 มื้อ ผมยอมอยู่ เขตปริมณฑลดีกว่า <laughs> ดีกว่ากลับไปโดยที่ไม่ทำอะไรถ้ากลับไปบ้านกักตัว14 วัน
ไปนอนอยู่ซื่อ
นอนเล่นทำจากความก็ซื้อแล้วไปเฮ็ดอีหยังล่ะ
<laughs>
ก็เลยตัดสินใจอยู่กรุงเทพนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้กักตัว
ครับ
อันนี้ก็จะมาหาแกนะผมเอ้าสรุปแล้วผมเป็นพิธีกรหรือจะเป็นพิธีกร
ยกหน้าที่ให้เจ้าเลยครับ
เจ้าหน้าที่ผมจะ
<laughs> แม่น
ไปรถแกผมมาดูรถแกแล้วผมว่าพี่แกก็ ทำรถสวยทุกคันเลย แต่งแต่ละคันนี่คือสวยเลยล่ะผมชอบผมก็เลยมาหาแกนะครับผมก็มาดูแนวทางในการแต่งแกว่าสไตล์แกแต่งอย่างนู้นอย่างนี้แกทำนู่นนี่นั่นราคากี่บาทกี่บาทถ้าใครอยากดูไปดูช่องผมก็ได้เพราะว่าแกก็ไล่ราคาให้หมดทุกอย่างแล้ว
อืม ครับ <laughs>
ช่องโกนัย Racing อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยช่องโกนัย Racing ได้โอกาสได้โอกาส <laughs> นี่ครับผมก็แกแต่ละคันสวยจริงๆ คันนี้ก็แกว่าทำหมดไปประมาณเกือบ20,000เนาะ
ครับ
คันนี้เกือบ20,000คันนี้ล่ะ
คันนี้มัด50,000ล่ะครับ
คันนี้เบิด50,000
แมน
รถแต่ละคันนี่สวยรถในกลุ่มแกมีอีกคันหนึ่งสมัยทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ารถนอกหรือในกระแสนี่ คันนี้
นอกกระแสครับ
นอกกระแสเหรอ
ใช่
แต่เห็นคนแต่งเยอะอยู่นะ คันนี้ก็จะเป็นลูกคูโบต้านะครับผม ก้าน10 ล้อ
90 ล้อ
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นของเทน่าเลยชุดนี้ อันนี้เป็นเครื่องเทน่าเลยหรือเปล่าครับ
ใส่เครื่องนี้หนาครับ
ยกเครื่องเทน่ามาใส่เลย
ครับผม
อ๋อเอาที่จริงมันแปลงได้ไหม
แปลงได้พี่
มันแปลงใส่เกียร์ของเทน่าเกียร์อะไรแต่เอาเป็นแข้งเราแข้งเดิม
ได้ครับ
บล็อกด้วยกันเลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ผมยกมาใส่เลย
อันนี้ก็ได้ความรู้อีกความรู้หนึ่งนะครับผม
ท่อแดปไปแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นท่อเดสนะครับผม ผ่า ครึ่งใบไหม
ไม่ครับ
อ๋อ ผ่านะครับผมเกียร์บาง
ครับผมเจ็บ
ปลาย L
ครับผม
สตาร์ทฟังเสียงได้ไหมครับ
ได้ครับ ตัดมือนี่
ฮะ
ตัดมือ
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวว่าทันกันเถอะแค่นี้ โอ้ยอย่างเงียบ โอ้สวยสวย อ้าวชุดหน้าเป็นของเวฟหมดเลย
เวฟเลยครับ
อาเจ้าคือหู
ผมเดา <laughs> ชุดหน้าเวฟหมดเลยครับปั๊มบนก็ของเวฟ
ครับ
เท่วะ
อันนี้ว้าวเอาเนี่ยว้าวเอา ว้าวเอา
อ๋อตัวนี้เว้า นี่ปาดเว้านะครับผมใส่มือคัด คันนี้เป็นลูกเดิมเป็นคาบูแดดกล่องแดดนะครับผม คันนี้อ้าวเหมือนรถตัวเองไงเนาะ <laughs> นู่นเจ้าของรถเขาอยู่นู่น
สวัสดีครับผม
ฝากช่องด้วย
ไต้ฝุ่น Racing ครับผม
เอ้ย นี่นะครับผมก็ได้ยินข่าวว่าทำ KR อยู่คันหนึ่งเนาะ
ครับ
หมดเท่าไหร่ละ
200,000ครับผม
ราคาบอกเมีย
20,000
<laughs> ราคาบอกเมียขอ20,000นะครับส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้เนาะพวกที่ชอบแต่งรถเนาะ ราคาจริงนี่หมดโอ้หมดเยอะแต่บอกเมียแค่ สมมติว่าอันนี้ราคาจริงประมาณ50,000บอกเมียประมาณ 3,000 <laughs> จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะจริงๆผมสังเกตมาเหมือนผมซื้อรถเหมือนกัน ซื้อไอ้ พวกเทนงเทน่ามาซื้อบอกว่าซื้อมา ซื้อมา 1,500 1,600แต่ราคาซื้อ 1,800 ได้ 2,000 3,000 อย่างงี้ มันยังไงล่ะ ถ้าบอกมาตัวมันก็ไม่ให้ซื้อเนาะใช่ไหม
ก็จะด่าแหละ
เออมันจะด่า นี่ก็จะมาหาแกข้าวเดี๋ยวมาวันนี้แกนัดว่ามาขี่รถเล่นกัน
ครับ
มาขี่รถเล่นให้ตำรวจจับกันเล่นๆนะครับผม <laughs> วันนี้
คือนะคือนะ
ใช่ไหม
คือครับผม
อันนี้ยกล้อเล่นได้ไหม
ได้
<laughs> เขาจะด่า
ไปลองขี่ดูรอบนึงตรงนี้นะ
แต่ผมชอบนะนั่งสบายดีเหมือนขับเวฟจริงๆอันนี้เป็นเกียร์
แต่เมื่อขับเวฟ
นี้ใช่ไหม
ตบลงเดือดก็ขึ้น
อ๋อธรรมดา รถธรรมดา
โอ้โห
ขับดีอยู่
ใส่ลูกแก๊สหน่อย
ขับดีอยู่ขับดีอยู่ ขับไปจัดเด็กได้สบายเลยอย่างนี้ ไปโอเคเอาเจ้าโอ้ยังไม่ติดเดี๋ยวนี้
บ่
เอาไปยัง
คอยรับมอบหน้าที่ให้เจ้า
มอบหน้าที่ผมไม่ติด
ว่าวไม่ค่อยเก่ง
<laughs> เพราะไม่ให้เก่ง
เออ แค่อย่างอื่นเลย
ว่าวเก่ง
<laughs>
ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ อ๋อเดี๋ยวตาจะออกแล้วครับผมเราต้องขยับ ให้ตาก่อน อ๋อจะมาซอยผมไม่ติดเดี๋ยวนี้
พอแล้วพอแล้วแบบนั้นแหละ
เอา นึกว่ารถคันนี้รถแก
<laughs>
จอดเรียงเลย สวย
ไม่แกขับซิ่งเนี่ย หรือว่ารถกระตุกเอง
โดยกระตุกมั้ง
อ๋อ หรือว่าแกตั้งใจตื้อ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 
<laughs>
นี่วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาถ่าย เหมือนผมมาหาแกนะครับผมก็ทีแรกก็นัดกันไว้แหละว่าจะมาหาแกก็ให้ผมเป็นพิธีกรก็ช่องแกเหมือนเดิม ให้ผมเป็นพิธีกร วันนี้ก็มาดูรถแกนะครับผม ที่ผมตั้งใจมาก็คือมาดูรถมาดูสไตล์การแต่งมาดูอะไรรถว่าแกทำราคาโน้นนี่นั่นกี่บาทเผื่ออนาคตผมจะซื้อรถมาทำเหมือนแกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเลียนแบบแกเลยทุกอย่าง เพราะเห็นแกทำรถเท่ดี วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวจะพากันไปซัดกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้กับคันนี้อันไหนมันจะวิ่งดีกว่ากัน อ่ะบอกเลย
เอาพ่อล่ะ
บอกเลยดิ
ว่าล่ะพ่อล่ะ
เอาทำเนี่ย ปล่อยผมบอกพูดเดี๋ยวจบคลิปอีกนะ
<laughs> โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม
จบแล้ว โอ้โห
สวัสดีครับ